ฝันเห็นฆ้อง หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองได้เห็นฆ้อง ได้ตีฆ้อง หรือได้ตีระฆัง เป็นฝันที่ดี เพราะว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เช่นได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้น หรือหากว่าผู้ฝันเป็นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็จะได้บุตรเป็นผู้ชาย เป็นบุตรที่ดี หรือหากว่าผู้ฝันเป็นชายโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ที่มีเกียรติยศสูงกว่า ถือว่ามีโชคในช่วงนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ